สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะเราก็เข้ามาในหมู่บ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่องของการโปรเซสกาแฟกันค่ะ
ตัวได้หมัก มันเป็นสามคืนละ แต่เราต่อสี่คืนได้ ที่ว่าสามคืนสี่คืนนะครับ
เพราะเราดูจากอากาศเป็นหลัก
ครับ
เราเราเราจะไม่บอกว่า
สามคืนสี่คืน
สามคืนหรือสี่คืนเราดูจากอากาศเป็นหลัก ถ้าสิบสองสิบสามก็คือ
น่าจะแต่ว่าสมมติว่าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่
สามคืน
หนาวมากคือสี่คืนได้
สี่คืน
แต่ถ้าสิบเจ็ดสิบแปด
สิบสามสิบสี่
สิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบนี้เอาสามคืน
สามคืนพออ๋อ
อันนี้หมักใช่ไหมคะ
อยู่ประมาณนั้น
อันนี้หมัก
หมัก
หมักก่อนก่อนหมักนี่เราต้องดูดอากาศออกเอาเครื่องดูดฝุ่นตัวเล็กดูดออก
อื
เดี๋ยวมันยุบเดี๋ยวก็แล้วเนี่ยนี่นี่มันพอมาคือว่ามัน
ม
คือตัวมันเอง
เอนไซม์ละมันทำมันทำเอนไซม์ข้างในละ
ใช่มันเกิดปฏิกิริยา
หมักกี่วันคะคุณ
สามคืนสี่คืนแล้วแต่แล้วแต่อากาศข้างนอกว่าจะสูงจะต่ำ
อืม
ถ้าหนาวมากๆนี่แค่สี่คืนได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราสีตัวนี้เพราะว่าตัวตัวนี้ผม
ใช่
ผมหมักมา ผมหมักคืนนี้ครับผมหมักมา
กี่วันแล้วนะพี่
ผมหมักเมื่อวานนะครับเพราะเก็บมาผมก็กลัวว่าเดี๋ยวเราจะสีเป็นวอตเลย
อืม
เบอร์มันมันเดี๋ยวมันอาจ
โอ้ไม่สวยเนาะ
เดี๋ยวมันมันมันจะไม่สวย เดี๋ยวมีสีสีเป็นวอตหรือหรือว่าสีเป็นฮันนี่ก็ได้ฮันฮันฮันนี่นี่ แล้วก็เอาไปหมักอีกนั่นได้อีกที่
อ๋อได้แล้วแต่พี่
อืมได้เนี่ย
ทำอ๋อก็คือคือ
สีสีมาต้องให้มันสุกอย่างนี้ครับ ต้องให้มันสุกขนาดนี้มันจะออกมาอร่อย
ครับ ก็คือก็คือสีนี้
นี่มีทั้งเหลืองทั้งแดงทั้ง yellow ทั้ง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ความนัวของชุดนี้ต้องไม่ต้องห่วงเลย
อืม
เพราะมันมีทั้งเหลือง
ครับผม
มีทั้งแดง พี่เห็นมีเบอร์บอนด้วย
เออใช่ครับ สีมันจะสีชมพู
ใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นความนัวชุดนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะเด
เออเนี่ย ครับ มัน ต้องต้องให้เก็บถึงได้ขนาดนี้ครับมันจะเนี่ยถ้าถ้าถ้ามีเม็ดติดเม็ดดำเม็ดเขียวมาเราต้องเก็บออกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้อันนี้คือเราหมักแล้วเรียบร้อย
นี่คือเราเราคัดเราไปซาวน้ำเรียบร้อยละ
ชุดแรก อ๋อเม็ดลอยเอาออกแล้ว
เรียบร้อยออกแล้ว
อันนี้เราจะทำเป็นเป็นฮันนี่ใช่ไหมคะ
ทำฮันนี่ได้ทำวอสได้
งั้น
เดี๋ยว
อ๋อ
พี่ถ้าอากาศขนาดนี้พี่คิดว่าจะทำเป็นแบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมว่าพรุ่งนี้มันน่าจะเปิดกว่านี้อากาศเพราะว่ามันจะมาถึงพรุ่งนี้ยี่ห้ายี่หก ยี่หกมันว่าถึงยี่หกยี่เจ็ด
ก็ก็ยัง
แต่ถ้าว่าเราหมักเราหมักแล้วพรุ่งนี้ต่อเออเราไปเราไปวอสนี่ได้เลยแต่ถ้าฮันนี่นี่หมักไปสองคืนพอได้เราอยู่ที่อากาศว่าเราว่าอากาศมันจะอำ
อ๋อถ้าหมักแล้ววอชได้เลย อ๋อ ก็ดูพรุ่งนี้
นี่เราจะไม่ใส่น้ำ
เอาไปใส่ถังแล้วพี่เปิดทำไม
เพื่อเรา เทสดูว่ามีอะไร
น้ำ อ๋อ อ๋ออ๋อ
มีอะไรอยู่ข้างในบ้างอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยว อันนี้เราจะไม่ใส่น้ำเลย
ไม่ใส่น้ำ ตึงเพราะว่าเดี๋ยวเราเราจะรักษาน้ำเมือกให้อยู่ในกาแฟแล้วไปหมักแล้วก็น้ำเมือกจะ
ครับ
หวานจะซึมเข้าไปในเมล็ดอย่างเงี้ยครับ
สีออกร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นวอชเลยใช่ไหมพี่
เป็นออกเป็นเปลือกนี้ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยออกมาจะเหลือกะลากะลาเลย
เหรอ ไม่ไม่เหลือเยื่ออะไรเลย
มันจะมีมันจะมีเมือกเมือก
เยื่อของมัน
เมือกติดกะลาของมันก็มีอยู่ครับ
อ๋อ ก็ยังเหลือเยื่อใยอยู่บ้าง พอยัง
เสร็จเต็มเลยครับ ก็สีของมันไปเรื่อยๆครับเราก็ต้องมาทำอะไร อันนี้ถ้าไม่มนไม่วิ่งจะลงทางนี้
นี่ก็คือหลังจากนี้เราก็จะหมัก
ใช่ บาทครับเนี่ย หวาน เออเนี่ยเราสีไม่ใส่น้ำ เพื่อเพื่อจะรักษาน้ำเมือกมันอยู่ในเม็ด ที่ที่ถือตรงนี้นะเดี๋ยวลองลองน้ำตีตีเปียกนะ
ได้ ตีนเปียก
ครับผมเดี๋ยวน้ำมันจะโชกลงครับ
น้ำจะโชกลง
ครับผมเอาเราลองเอา เออเออเออโอเค
โอเคจริงนะ
ถ้าว่าจะจริง
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับผม นั่นโดนน้ำแค่นี้ครับ
อันนี้ผมลงนี่นะ
ไอ้พวกนี้ แต่อันนี้จะเป็นเม็ดทีพีเบอรี่แล้วก็ที่เปลือกมันยังออกไม่หมดมันจะติดมาช่องนี้แล้วก็บีบบีบแล้วก็เอารวมกับกับพวกได้เลยจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
กาแฟมันจะไม่บูดง่าย มันจะหมักไม่นานอย่างเงี้ยครับ
อืมมันไม่มีไม่มีออกซิเจนไงออกซิเจนมันตัวทำให้มันไม่
นี่ครับ
โอเค สองชั้นไม่แน่น
อย่างเงี้ยครับ ให้มันหมักถ้าเป็นวอตหมักนี่ก็สองคืน
หลังจากสีกาแฟเสร็จแล้วนะคะ พี่จรูนจะพาพวกเรานะคะ ไปที่โรงตากกาแฟค่ะ ตามมาเลยค่
นี่ครับจะเริ่มเอากาแฟเข้าละ ได้นี่จะมันมันมันจะมีโรงนั้นอีก
ของของเรา
อีกอีกสี่ห้าแต่ครับมีมีโรงไฟฟ้า
ของเราเหรอ
ครับของเราครับ
อ๋อยังไม่ได้
มันไม่เข้าครับ
Wash คือล้าง
อันนี้ก็คือ semi
dry คือตากแดดทั้งเปลือกเลย
แห้งไม่ได้ล้างเลย
เออนี่คือ honey เลยครับ
ไม่ได้ล้างอะไรเลย
อันนี้ก็ คือ semi ไหมใช่ไหมใช่ที่เป็นนี้
honey process ก็คือเอาเชอรี่ออก
ถ้าถ้า semi นี่คือจะเอาไปล้างน้ำ
เออ
หนึ่งน้ำ
แล้วอันนี้ล้างไหม
ไม่ล้าง
อันนี้เรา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 สีเลย
เราเมื่ออันนี้คือ double คือ เมื่อหมักสามคืนแล้วสีแล้วก็หมักต่ออีกคืนหนึ่ง double ที่ที่ตัวพี่เอาไปอ่ะ
เข้าก่อนนู้นนั่นเหรอ
เออตัวพี่เอาไปติดไปหนึ่งโลอ่ะ
ได้หมากกันเหรอ
หนึ่งหนึ่งโลกับกับกับอีกตัวอีกห้าห้าโลไหม
หกโล
หกโลเนี่ยประมาณนั้น
อ๋อนี่คือได้
เออนี่นี่ honey double คือหมักแล้วหมักอีกคือหมักหมักหมักเชอรี่หมักเปลือกสามคืนสีสีแล้วหมักกะลาอีกหนึ่งคืน แต่ถ้าว่าถ้าว่าสีแล้วหมักหนึ่งคืนแล้วตักอันนั้นนี่คือว่าเป็นเป็น honey ปกติ
หอมมากเลยนะพี่
อ๋ออันนี้เป็น honey หมัก
ฮันนี่ปกติ
มีความหอมเหมือนของผลไม้หมักอ่ะ
อันนี้เป็น honey หมัก แต่แต่ถ้าว่าอากาศอย่างนี้ถ้ามันไปสักสามสี่วันถ้าเราเข้าตากใหม่นะ
เรียบร้อย
มันจะบูด เราต้อง เอาไปเข้าห้องหรือว่าเอาไปล้างเป็นเป็นบอสไปเลยถ้างั้นมันจะบูดแล้วก็มันจะอับ
อ๋อเขาจะเหมือนน้ำผึ้งเขาจะเหนียวเหนียว
เออ แล้วก็แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยคือแรกๆก็มาเป็นเมือกแล้วมันโดนแสงโดนแดดอะไรมามันจะเป็นสี
อืม
นี่
โอเคโอเค
แบบไม่ขึ้น
แต่นี่สีมันจะเบาๆหน่อย
ไหน ดูไม่ได้มันดูเหมือนเหมือนเหมือนถั่วเหมือนกันเนาะใช่ ถ้าไม่ใส่แว่นอ่ะ แต่อันนี้
หลักๆของเราอ่ะจะมีอยู่สามแบบนะครับจะมีสามแบบ
ตัว
นะครับ
มีอะไรบ้างคะพี่
มีวอ
ก็มีมี wash นะครับ
มี honey
มี honey
แล้วก็มี dry
และมี dry
อ๋ออันนี้คือ wash ตัวนี้
ครับผม
ใช่ครับล้างแล้วอ่า
เนาะ ล้างแล้วและอันนี้ก็คือ
แบบ dry
dry
แบบ dry
นะครับแบบ dry นะครับ
dry ทั้งเปลือกเนาะ
แต่ตากตากทั้งเปลือกเลยครับ
ใช่ทั้งเปลือก ครับอันนี้ปอกเปลือกแต่ไม่ได้ล้างนะครับเขาเรียก honey
อ๋อนี่คือ honey
ใช่นะครับ
เข้าโรงตากมา
อันนี้คือเอาเชอรี่ออกแต่ไม่ล้างเป็น honey
ค่ะ
อันนั้นคือ wash คือล้างออกหมดเลย
honey มันจะออกกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งเหมือนกันนะพี่
เออ
พี่กาแฟเม็ดดำเหรอ
นั่นนั่นน่ะคือกาแฟลอย เนี่ยเนี่ยเอาไปขายอีกเกรดหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ย
เอางี้ขายได้เหรอ
ขายเกรดที่ว่าที่ว่าเอาขายกิโลห้าสิบบาทสี่สิบบาทเนี่ย
สารเหรอ
อันเนี้ยเออมันขายทั้งเปลือกเลย
ขายเงี้ย
ปีที่แล้วเมื่อก่อนพวกผมเอาไปทิ้งก็ไปเผาเป็นปุ๋ยเอาไปทิ้งก็ไปเผาเป็นปุ๋ยแต่กาแฟมันแพงมาปีที่แล้วนี่ได้ขายเลย
อ๋ออ๋อที่บอกว่ากาแฟเสียเนี่ยนะคะ ที่ว่ากาแฟเสีย
ที่กาแฟลอยน้ำที่เราเอาไปซาวมันลอยขึ้นมาเราก็ตักมาตากเนี่ยที่แต่ว่ามันได้ขายปีนี้ครับ
อ๋อ
หลังจากมาดูกรรมวิธีตากกาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงคั่วกาแฟของหมู่บ้านกันค่ะ
เครื่องสี
ข้อสอง เป็นเครื่องสีได้
เครื่องสีลายก็คือไอ้ตัวที่มันมีเปลือกหุ้มอยู่อะเปลือกเปลือกแห้งๆอะเนาะ อ๋อแล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องสีกะลา
กะลากะลาครับ
พอหลังหลังจากที่เราได้เม็ดเป็นกะลามาแล้วเราก็เอามา
เทเลย
มาเทใส่นี่แล้วก็จะฝัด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 แล้วก็จะเหลือเป็นเป็นสาร
มันจะมี พรีเมอรี่หนึ่งสองสามแล้วก็เม็ดเล็กออกมาอีกช่องหนึ่ง
เอาจริงเหรอมันแยกเองได้เลยเหรอพี่
ครับผม แยกแยกเนี่ยมันจะมีตะแกรงครับมันจะมีตัวสั่นตึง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 สั่น
อ๋อแล้วแล้วแล้วก็อยู่ที่ขนาดว่าขนาดไหนจะตก
ครับ ครับผม
อันนี้อันนี้คือคือ คือคั่วแบบไหนครับหรือว่าเพิ่งเปิดเตา
เปิดเปิดเขาเข้าไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ปิดแต่ว่ารถไฟนะครับที่เดี๋ยวที่กำลังเพิ่มไอ้เพิ่มไฟ
อ๋อเพิ่มอุณหภูมิ
เพิ่มอุณหภูมิ
ชอบดูอ่ะ ถึงนี้ก็ได้ยัง ไม่เป็นไรพี่ก็ลองเอามาพีชีพดูซะหน่อย แล้วจากการกินเมื่อคืนเพราะพี่ พี่บอกว่าคราวหน้าอาจจะไม่รับมาแล้วนะคณะเนี้ย อ้าวแกะนะถ่ายรูปให้แกะ คราวหน้าคราวหน้าอาจจะไม่รับมาแล้วทีเนี้ย กินกันสนาม
สดจริง
ร้าน พี่จะดูนี่แก้วพี่เนาะ
ผมว่าแข็งแล้วนะ
แข็งแล้วเหรอ พี่แข็งแล้วเหรอ
นี่แข็งจัง
ไม่แข็งไวจังวะ
ตาแข็งละ
พี่นี่เขาบอกว่ากาแฟสูตรนี้แม่งโคตรอร่อยเลยพี่ นี่มันจะเหลือในน้ำมดเหรอวะ
ตัวเนี้ยที่ที่ที่คั่วแล้วนะ
อ่าอ่าอ่างั้นเอาไปงั้นผมเอาไป
ตัวนี้ตัวได้
ได้ได้รวมครับแต่ว่าเป็นกลางบวม
เป็นดอกกาแฟ scratch ใช่ไหมคะ
ครับผมนี่
พันธุ์ scratch เนาะ
สแกนศูนย์หนึ่งมาจากอินโด
ค่ะ รสชาติมันคือ
หอม
หอมหอม
หอมแล้วก็หวาน
หอม หอมหวาน
หอมนวล
หอมนวล
มันออกมะลิกินมะลิหน่อย
ค่ะ
อันนี้แช่ประมาณสามนาที
สแกนศูนย์หนึ่งนะครับ
พี่ พี่
สมจิต
พี่สมจิตจะเรียกพี่เจริญ
โอ้ พี่จะไปไหนต่อ
ขอขอยิ้มยิ้มหน่อย
ที่เราเอามาปลูกหรือเรา